Shut up and sit down.
งั้นมันจะสติเป็นสมบูรณ์เนี่ยมันจะสกัดกั้นอารมณ์ทางอายตนะได้เห็นไหม เพราะนั้นสมาธิที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นอยู่ทุกวันทุกเวลา ไม่ใช่ไปนั่งสมาธิอันนี้มานั่งขัดสมาธิ ทุกวันนี้ก็ไปสอนเราแต่รูปแบบที่จริงสมาธิทุกกิริยาบถไปนั่งขี้ก็เป็น ไม่ใช่ไป นั่งโอ้หลับตาพูดอย่างเดียวนะ ลืมตาพูดมันยังไม่ถูกเลยจะไปหลับตาพูด สมาธิไม่ใช่ไปนั่งหลับตานะ การฝึกสติสัมปชัญญะเนี่ย มันไม่รู้สึกตัวถ้ามันรู้สึกตัวสติมีกำลังจริงๆมันจะรู้สึกตัวจริงๆมันไม่ห่างตัวหรอก มันไม่ออกข้างนอกเลยซ้ำไป มันเป็นอยู่ตลอด24 ชั่วโมงอ่ะ มันถึงจะสกัดกั้นอารมณ์ทางโลกได้ ถ้าจะมาทำเอาวันละ20 ชั่วโมงโอ้วันละ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้กินมันหรอก แล้วนั่ง3 ชั่วโมงเนี่ยไม่รู้มันจะเป็นสมาธิหรือเปล่าไม่รู้มันคิดเอาอ่ะมันนั่งคิดวนไปวนมาอยู่นั่นเอาข้อธรรมมาวินิจฉัยคำข้อนี้แปลว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกนักวิจัยธรรม เป็นนักคิดนะ